อลินแลกอะไรกับน้องคะ
ได้คิตตี้มากับ
หรอแล้วของอลันเป็นอะไรคะเป็นรูปอะไร
หนูแลกอันนี้กับน้องคือตอนแรกน้องได้สโนปี้กับคิตตี้มาแล้วหนูอ่ะได้สองตัวนี้
อ๋อ เอาอลันบอกอร่อย
ได้เสือมาแล้วน้องบอกว่า
อลันบอกอร่อย
แล้วหนูก็บอกว่าเอากินได้ไง
เฮ้ย
เอาไปใส่เค้กก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างน้อง
แล้วก็แลกสองตัวนี้กับน้องเพราะว่าน้องมีสีชมพู
อร่อยเหรอ ไม่เป็นไรชิมได้ของตัวเอง
ก็เลยแลกกับน้องมาแลกแค่สองอันนี้เพราะว่า ของอีกอันนึงหนูเป็นสีชมพูอยู่แล้วไง
โอเคลุยตกแต่งเลยเลยค่ะโอ้โห เริ่มจากอะไรเขียนว่าอะไรคะวาดรูปอะไรคะ โอ้โห เฮ้ยวาดอะไรเฮ้ย ยิ้มนี่ใช่ไหมเป็นปากใช่ไหมคะเป็นปากยิ้มใช่ไหมคะ เป็นปากยิ้มอ่ะ เฮ้ยเป็นยิ้มด้วยยิ้มสีฟ้า อ๋อพี่อลินทาก่อนใช่ไหมเฮ้ยแต่งไปกินไป <laughs> แต่งไปกินไป ว้าวทำเป็นรูปยิ้มด้วย
อลันใส่อันนี้ก่อน
ของเจ้จะเป็นลักษณะบีบแล้วก็เกลี่ยใช่ไหมคะ บีบแล้วก็เกลี่ย
เกลี่ยให้เนียนครับมันหมุนด้วยอ่ะ
ใช่ เอ้าแต่งไปกินไป <laughs> โอ้โหเป็นรูปอะไรเนี่ย
นี่คือทรงผม
น้องอลันชอบสีฟ้า อุ้ยทำไปกินไปอร่อยจังอุ้ยของเจ๊ก็สวยอ่ะ ของเจ๊ก็สวยอ่ะสีชมพูกับเหลืองเฮ้ยสวยสวย เอ้าทำไปกินไปจ้า <laughs> เฮ้ย <laughs> ดูหน้าดิ <laughs> โอ้ยเจ๊ตั้งใจมากเลยเจ๊ดูน้องดิเจ๊เจ๊ดูน้องเจ๊ดู
ตั้งใจแบบตอนสอบยังไม่ตั้งใจขนาดนี้เลย
<laughs> ทำไปกินไป เจ๊ชิมเปล่า ตกแต่งเสร็จแล้วจ้า
แม่เขาไม่ได้ผู้ใหญ่
อ่ะ แล้วผู้ใหญ่สองคนใครบ้างพี่ใจกับใคร
พี่ใจกับคุณลุงไง
ผู้ใจกับคุณลุงคุณลุงดีใจ <laughs> หลานเลือก ลูกบอกเลยนะขอโทษหรอป้าป้าเข้าไม่ได้เพราะว่าเขาเลือกพี่ใจกับคุณลุงเอามาใส่สายข้อมือลูกไปเร็ว เล่นคุณลุงสนุก สรุปเดี๋ยวมาม่าไปธุระให้ป๊าป๊าเข้า พี่ใจตามมา มาแล้วตามมาวันนี้กินเยอะ น้ำหนักตัวเยอะวันนี้ เด็กๆพี่ใจตามมาแล้วค่ะ
พี่ใจเดินช้ามาก
<laughs> อลันถอดแมสก็ได้นะลูกเดี๋ยวหายใจไม่ออก The boy ป๊าป๊าเอาไหมป๊าป๊าเอาไหม ป๊าป๊าลูกถามเอาไหม ค่ะคุณค่ะเฮ้ยป๊าป๊า ลูกเอามาแล้ว
ไม่เอาไม่เอาป๊าป๊าไม่
อันนี้ไม่เอาต้องถามป๊าป๊าก่อนเอาหรือเปล่า
มันไม่อร่อยป๊าป๊าไม่ชอบ
ไม่เอาเกลือไม่เอา
ไม่เอาแล้วเหรอ อันนั้นแล้วมันไปแล้ว
<laughs> ไหนป๊าป๊าชอบอะไรถามป๊าป๊าสิ วาซาบิได้แล้วเอาขอให้ป๊าม้ามีสองเอามาสองอันพอเอาสองอัน เร็ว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 หยิบระวังเร็วเร็ว ให้พ่อเร็ว
เอาขอให้ป๊าป๊าอันหนึ่งครับ
วาซาบิ
วาซาบิ
โหให้ลูกกดให้
อันนั้นด้วย แล้วก็อันนี้ด้วยพอแล้วพอแล้ว ส่งเลย
โอ้โหเป็นไงล่ะเก่งไหม นี่ไงขอบคุณสำหรับการสั่งอาหารนะ
ต้องรอ เดี๋ยวรอนี่เขาจะมาข้างบนนี้อะไรนะดันหยิบข้างบนนะ
แล้วมันจะมาข้างบนที่เราสั่งอ่ะ เฮ้ยอันนี้
มาแล้วมาแล้วนี่ไง
เฮ้ยมาแล้วของอลันน่ะ
หยิบเลยหยิบเลย
อันหนูรัดเข็มขัดไว้เปล่า
เนี่ยพอรัดเข็มขัดมันจะหยิบไม่ถึงไงมันยืนไม่ได้ไง
จับดีๆนะ
สองมือสองมือครับ
มันมาจากไหนอ่ะ
เอ้าทำไมมาสองอันน่ะ
ใครสั่งสองอันน่ะ refill สักสองสามแก้วครับ
สี่ก็ได้ค่ะตกแก้ว10 บาท
แม่พูดว่าอันนี้ให้อิ่มก็พอ
ฮะแก้วละ 40ไงกินสักสี่แก้วฮะ
แม่พูดว่าอันนี้ให้อิ่มก็พอ
ถ้าอิ่มก็พอสรุปอลินหันมาอลินกินหมด โอ้ อร่อยไหมคะ กินสายไหม อร่อยเจ๊ดูน้องกินสายไหมสิ อะไรอะลูก <laughs> เจ๊หันมา ลีน่า
ยิงอย่าปล่อยมือนะ เดี๋ยวมันไม่ยิงแล้วมันแพ้นะ ยิงหุ่นยนต์เร็ว เดี๋ยวจะมาพามแล้ว
เจ๊
ได้หมดแล้วครับ
เจ๊เรามี18,000 point อะเรามาเลือกของเจ๊เอาอะไร เอาอะไรถ่ายรูปไว้ ถ่ายรูปหน่อยหนึ่งสองสาม กระเป๋าไก่ ถ้าคนเก่งล้วงกระเป๋า คุณพ่อนี่น้องอลันกินโจ๊ก ดูน้องอลันกินโจ๊กนะ ก็ดูน้องอลันกินโจ๊กนะ จะไม่เจ็บคอด้วยนะ กินโจ๊ก Yummy yummy
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้หนูกินโจ๊กแล้วก็ข้าวต้มครับ แล้วก็ผักบุ้งด้วยครับ
น่ารัก
แล้วไข่ต้มด้วยแล้วใส่เมกกี้ด้วยครับ
น่ารักครับ เก่งจังเลย
แล้วก็ใส่ข้าวต้มใส่เมกกี้เหมือนกันครับ
กินเยอะไหม
เยอะครับ
ดีมากปะไปพักได้
อลันกินอะไรอยู่ครับ กินขนมครับบอกสิ กินขนมครับกำลังเดินทางไปไหน ไปไหนครับ น้องกำลังไปไหนครับ ไปรับเจ้ ไปรับพี่สาวสุดที่รักใช่ไหม ใช่ไหมอันนั้นน่ะทำเป็นอันนั้น
หนูไปเที่ยว
ไปเที่ยวเหรอ
ยาโอเซ
โอ้โหเมื่อวานมีงานขอดูผลงานหน่อยค่ะโอ้โหน่ารักจังเลย ขอดูชื่อด้านหลังหน่อย
ตอนแรกหนูยัง
Stop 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 โอ้โหเดี๋ยวโหถ่ายไม่ทันเลยชื่อกิตยศเนี่ย สวยไหมน้องทำงานสวยไหมคะ
เมื่อวานหนูเห็นแล้วน้องทำเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วปะ
เก่ง เขาลายมือสวยด้วย กิตยศเนี่ย หนูจะไปไหนคะ อุ้ย
อุ้ยระวัง
หนูจะไปไหนคะที่หนูบอกไปเมื่อกี้ หนูบอกหนูจะไปรับเจ้ เขาบอกว่าเขาจะไปรับเจ้ เขาบอกครูกิวไว้เพราะเขาเป็นห่วงเจ้ ไหนพูดให้เจ้ฟังก่อนเนี่ย เมื่อกี้หนูพูดไงบอกว่าหนูห่วงเจ้ น่ารัก น้องอนันต์บอกว่าเพื่อนอ่ะพูดภาษาจีน เขาก็เลยอยากรู้แปลว่าอะไร เขาถามว่า我爱你แปลว่าอะไร ไหนพูดสิ我爱你我爱妈妈我爱爸爸我爱姐姐
เขาจอดคันนึงมันก็เกะกะกันไม่ทั่ว
มือขวา มือขวา เฮ้ยแตก <laughs> เฮ้ยแตกสองแล้วโอ้โหย คุณป้าตกใจเลยโอ้โห อันนี้ย้ำคุณป้าแถมอันหนึ่ง อ่ะคุณป้าแถมอันหนึ่ง
ชุดหนึ่งไหม
คุณป้าแถมให้น้องอันหนึ่งก่อนเดี๋ยวหนูจ่ายให้เป็น40แล้วนะ เฮ้ยแตกสาม ได้อะไรคุณป้าแตก สามดอกได้อะไรคุณป้า
ได้ตัวนี้ค่ะ
อ่ะเลือกให้น้องเลือกหน่อยเดี๋ยวหนูซื้อเพิ่ม โอเคอะ คุณป้าหยิบแบงค์ร้อยอะ มาเลือกตุ๊กตาแล้วเดี๋ยวเลือกตุ๊กตานะ ปลาเนี่ยปลาได้สามดอกเลือกอันไหนก็ได้ใช่ไหมคะ ชอบคิตตี้เหรอ ชอบตัวนี้เหรอ หรือชอบลาบูบูหนุนดูลาบูบูก่อนอุ้ยก็จะให้เจ้เขารักพี่สาวเขานี่มาดูตุ๊กตานี้มีลาบูบูด้วยนะฝั่งนี้ก็ได้ใช่ไหมคะอลันเอาลาบูบูไหม นี่มาดูฝั่งนี้ก่อน ชอบตัวไหน เนี่ยตัวนี้น่ารัก นี่นางฟ้าก็น่ารักมาดูสิ ไหนอลันชอบตัวไหนมัมอลันหันให้คุณแม่ดูสิ ตัวอะไรเนี่ยที่หนูเลือกอ่ะ นี่อ๋ออันนี้อะไรอ่ะตัวอะไรคะปีบาร่าอะไรหรือเปล่าเนี่ย เอาตัวไหนให้เจ้ดีหุยอลันปลาเก่ง
อันนั้นคาบิบาร่า
อ๋อคาปิบาร่า เจ๊ชอบสีชมพูอาหันมา1 2 3ยิ้มหวาน มันเก่งอ่ะอลันปลาแบบได้3ดอกไงได้ตุ๊กตาหมาม้าปลาไม่ได้สักอัน ไม่โดนสักอันเลยอ่ะ เขาบอกเขาจะไปให้เจ้หรือเขารักเจ้มากเลยนะ